ยังคงเป็นเรื่องที่อ้าปากค้างไปตามๆกัน จากปรากฏการณ์นายตำรวจ ยี่สิบแปด คนไปร่วมงานเลี้ยงของกำนันดังในนครปฐมและเกิดการยิงตำรวจตายในงานท่ามกลางตำรวจ ยี่สิบเจ็ด คนครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีเรื่องของส่วยเข้าไปเกี่ยวพันกับการยิงตำรวจตายครับ
แน่นอนครับคดีนี้ก็บอกต้นตอสาเหตุหลักๆมาจากเรื่องเดียวครับคือเรื่องส่วย
คือ อืม
โอ้โหนี่ส่วยกับเรื่องของตำรวจนี่พูดกันมาตั้งแต่พี่โอเริ่มทำข่าววันแรกนะเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะ
นั่น นั่น
ถึงวันนี้ยังจัดการไม่หมดฝากความหวังนะปฏิรูปจัดการคอร์รัปชันรัฐธรรมนูญปีหกสิบรัฐบาลนี้ก็จะปราบอีก
อืม
จะไหวไหม
ไม่รู้ไหวไม่ไหวเรื่องราวของส่วย
โอ้โห ครับ
และเป็นส่วยที่เกี่ยวพันกับเรื่องของรถบรรทุก
อืม
และเป็นส่วยที่เกี่ยวพันกับการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายครับ ส่วยในบทนิยามเนี่ย
มีทั้งผู้ให้และผู้รับ
มันต้องมีผู้ให้ผู้รับเออ
ผู้ให้ก่อนก็เรียกผู้ประกอบการแล้วกัน
ครับทำไมต้องให้ล่ะ
ครับ อืม
เพื่อแลกกับการบรรทุกสินค้าได้มากขึ้น
อันนี้ถูก
เพื่อแลกกับปัญหาข้อกฎหมายที่ลดจำนวนคนขับ
เออ
เพื่อแลกกับปัญหาว่าด้วยเรื่องเที่ยววิ่ง
จำนวนวิ่ง เออ
เพื่อแลกกับปัญหาว่าด้วยเรื่องต้นทุนต่างๆที่เกิดขึ้น
วิ่งหนึ่งเที่ยว
อืม
นะน้ำหนักเกินน้ำหนักเกิน
แบกไปเยอะ
ไม่จำเป็นต้องหลายเที่ยวคนขับก็คนเดียวลดต้นทุนค่าน้ำมันเจ้าหน้าที่รัฐล่ะ
ถูก อ่า ครับ
ไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
อืม
อาศัยช่องโหว่เรียกเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ครับ
อาจทำในรูปแบบรูปกระบวนการตั้งแต่ข้าราชการชั้นผู้น้อยถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูง
อืม
บางหน่วยงาน
ครับ
มีถึงเกี่ยวนักการเมืองอยู่เบื้องหลังนี่คือทั้งผู้ให้และผู้รับ
แสดงว่ามีการสมประโยชน์เกิดขึ้น
ครับ
กรณี ของสารวัตรแบงค์หรือสารวัตรซิล ที่นครปฐมครับเป็นสารวัตรที่มีหน้าที่กำกับดูแลพื้นที่ถูกยิงตายเพราะไม่สมยอมและไม่ยอมรับส่วยครับ
ครับ
และไม่ยอมรับส่วยจากไหนปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นมีตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวพันทั้งตำรวจในสภ.นครปฐมตำรวจในสภ.สน.อื่นๆและตำรวจทางหลวงครับในตำรวจทางหลวงพี่วี
มีกี่สถานี
มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สถานีครับ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะสี่สถานีเลย
มีสองร้อยหนึ่ง หน่วยบริการครับ
แต่เขาบอกว่าไฮไลท์ที่ปิดแบบเป็นคอจริงๆอ่ะมีอยู่ห้าห้าหน่วยใช่ไหมห้าสถานีนะ
ห้าเสือของบกทลคือบกทางหลวงครับ
ทางหลวงเนี่ยที่ไหนบ้างครับ
กองบังคับการตำรวจทางหลวงขึ้นตรงกับสำนักงาน สอบสวนกลางครับกองบัญชาการสอบสวนกลางห้าเสือนี้เกี่ยวพันกับห้าพื้นที่พี่วี
อ่า พื้นที่อะไรบ้างครับ
พื้นที่แรกคือกองกำกับหนึ่งบกทางหลวงคุมภาคกลางทั้งหมดครับ
จุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่
อ่าบกสอง
บกสอง
อืม
กองกำกับสองบกทางหลวงอยู่ตะวันตกครับ center หลักอยู่นครปฐมครับ
ครับ อ่า
กองกำกับสามบกทางหลวงอยู่ตะวันออกครับศูนย์กลางนี่เลยตั้งแต่ชลบุรีลากยาวไปเลย
อืม อ่า
กองกำกับหกบกทางหลวงคุมอีสานโคราชครับ
อืม
และสุดท้ายกองกำกับแปดบกทางหลวงครับคุมอะไรทางหลวงหมายเลขเจ็ดกับทางหลวงหมายเลขแปดคือ ทางหลวงที่วิ่งจากกรุงเทพเนี่ย นู่นไปบ้านฉางอ่ะ
นี่ฮะนี่ครับแปดแปดอยู่นี่
อ่า อ่าไปบ้านฉางกับทางหลวงที่สองเริ่มตั้งแต่นี่ตั้งแต่บรมราชินีลากยาวไปถึงนู่นนะพี่วีเพชรบุรีอ่ะ
อ่า
ทางหลวงที่แปดครับ
อ่ะเราไปโฟกัสที่แบบที่จุดใหญ่นครปฐม
อ่ะ บกหนึ่ง
บอกก็อ๋อนี่นี่
กองกำกับหนึ่งคืออยุธยาปทุมนนทบุรีสระบุรีนครนายกนครสวรรค์อุทัยธานีเพชรบูรณ์พิจิตรสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาท
อันนี้หนึ่งแล้ว
นี่ใหญ่มาก
ครับ
กองกำกับสองบกทางหลวง นี่ไงนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีราชบุรีประจวบชุมพรระยองสุราษฎร์กาญจนบุรีสุพรรณบุรีครับ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม อ่าให้ดู
คุณเห็นใหญ่ไหมล่ะ
ให้ดูแบบนี้แล้วกันนะโฟกัสตรงนี้แล้วกันนะโอเค
เออ ใช่
อ่ะไอ้อื่นก็ไม่เป็นไร
กองกำกับสาม
ครับ
ฉะเชิงเทราสมุทรปราการชลบุรี
ครับ
สี่
อืม
สี่พี่วีไอ้ไอ้หกนะกองกับหก
โคราช
โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลนี่ใหญ่มากๆครับ
บุรีรัมย์สุรินทร์ ครับ
พื้นที่รับผิดชอบครับ รอบนี้เขาบอกว่า ว่าด้วยเรื่องเส้นทางส่วยส่วยรถบรรทุกล้วนๆครับ
นี่นะฮะเส้นทางแบบนี้เปิดก็บอกเปิดช่องให้เกิดส่วยได้ไงบ้างมีหลายวิธีแล้วกัน
อ่า อ่า
นี่เรายกตัวอย่างเฉพาะรถบรรทุกแล้วกันนะ
ครับ
รถบรรทุก ในประเทศไทยเนี่ยที่มีการจดทะเบียนลงทะเบียนที่ทราบกันเนี่ย
อืม
มีอยู่ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคันอยู่มาเนี่ยเยอะไหม เยอะไหม
เยอะมากในรถบรรทุกแต่ละคันเขาติดตรานี่เห็นไหม ทานตะวันยิ้มเรารักประเทศไทยนะนี่ทานตะวันยิ้ม
ครับ
ต่างๆเป็นสัญลักษณ์ครับ
แต่ครับพี่โอวันที่หนึ่งกรกฎาคมห้าเจ็ดเนี่ยได้ปรับน้ำหนักรถบรรทุกเนี่ยรถพ่วงนะ
ครับ
จากห้าสิบสองถึงห้าสิบแปดตันเหลือ ห้าสิบจุดสอง ตัน
หายไป สองพันกิโลถึงแปดพัน
อ่ะโอเคมันหายไปเนี่ยมันหายเนี่ยเปิดช่องอะไรครับ
อืม
เปิดช่องให้เกิดส่วย
ถูก
เขาเคยถ้าใครเคยวิ่งระดับห้าสิบแปดตันเหลือห้าสิบจุดห้า
เอา
ห้าสิบจุดสองเนี่ยคุณถ้าวิ่งเนี่ยโดนไหม
พี่วี
คุณโดนปรับหรือว่าจ่ายส่วย
พี่วีเอางี้แล้วกันมันหายไป สองพัน ถึง แปดพัน กิโลเอากิโลนะเอากิโลละร้อยบาทพอ
ครับ
เอากิโลละร้อยบาท สองพัน ก็สองแสนคุณเห็นภาพไหม
อ่า ดูตามนี้
เออ
สติ๊กเกอร์พี่โอจะรู้เลยมูลค่าส่วยทางหลวงหมื่นล้านมายังไงรถบรรทุกเมื่อกี้ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันนะเขาบอกว่าใน
ครับ
หนึ่งจุดสี่ ล้านคันมีข้อมูล
อืม
ประมาณ สามแสนคัน
โอ้
จ่ายส่วย
สามแสนคัน
สามแสนคันจ่ายส่วย โดยเขาดูจากอะไรฮะสติ๊กเกอร์ที่พี่โอบอกไว้สติ๊กเกอร์เนี่ยพี่โอรู้เปล่ามี สี่สิบถึงห้าสิบ สติ๊กเกอร์นะ
อ่า
เขาแบ่งตามโซนของพี่โอว่าไม่รู้นะ
<laughs> ตามโซนเมื่อกี้นะ
ห้าเสือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ
เออเออ
มีสติ๊กเกอร์สามแสนคันจ่ายส่วยสามแสนคันคิดง่ายๆเขาบอก
อ่า
จ่ายต่อเดือนเนี่ย สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน พี่โอเอา สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนไปคูณ สามแสนคัน
อ่า
จะได้ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือนจ่ายค่าส่วยนะ
โอ้โห
เก้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนจ่ายส่วยเฉพาะ
อ่า
สามแสนคันนี้นะ
อ่า
เท่ากับหนึ่งปีเนี่ย สองหมื่น ล้านบาท
เงินดำเงินเทาที่อยู่ในมือ
สองปี ต่อปี
ที่ไม่เกี่ยวกับข้อกฎหมายไม่มีที่มาและที่ไปสองหมื่นกว่าล้านต่อปีครับ
ข้อมูลนี้ตรงกับวงการต่อต้านคอร์รัปชันก็บอกว่าเนี่ยนะ ในแต่ปีรถวิ่งถนนราว ห้าแสนคันเนี่ยขณะที่มีการจ่ายส่วยรถบรรทุกเนี่ยนะอยู่เฉลี่ย
ครับ
สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
อืม
ก็ทั้งปีก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับ
ตัวเลขใกล้เคียงกัน
นั่นแสดงว่ารถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยจะต้องจ่ายส่วยกันครับส่วยจะไปตกอยู่ในมือของใคร ตกในมือของตำรวจทางหลวงครับ
มาแล้วครับพี่โอ
อืม
ขยายสติ๊กเกอร์หน่อยสิครับเนี่ย
ครับ
สติ๊กเกอร์ระดับ
สติกเกอร์ A โอ้ยผ่านสิบสน
สิบสน
อืม
เมื่อกี้ทั้งหมดกี่สนนะสองร้อยกว่า
เห็นไหม ใช่
ที่คือคือหน่วยหน่วย
หน่วยบริการสองร้อยหนึ่งใช่
ก็คือสนไหม อ่ะ สติ๊กเกอร์ A เนี่ย
อ่า
ผ่านสิบสน
ครับสติ๊ก B
สติ๊กเกอร์ B
ยี่สิบพื้นที่สถานีบริการหน่วยบริการนะ
อ่าอ่า
สติ๊กเกอร์ C จ่ายห้าสิบหน่วยบริการครับ
ผ่านห้าสิบสนเพราะฉะนั้นถ้าใครเอาระดับ C แสดงว่าผ่านได้เยอะกว่าใช่ไหม
ผ่านได้เยอะกว่าครับ
โอ้โห
จ่ายมากกว่าครับและไอ้ส่วยสติ๊กเกอร์เนี่ยมันคือใบเบิกทางครับเบิกทางอะไรใครติดวิ่งได้ตลอด
นี่นี่ มันแตกต่างยังไงกับคนไม่ติด อ่ะ
ใครติดไม่ถูกจับในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของสถานีและหน่วยบริการของทางหลวงครับตำรวจทางหลวงครับ
ถ้าบังเอิญถูกจับเคลียร์ให้ตลอดเวลา
ถูกรับผิดชอบแล้ว
รถที่ติดสติกเกอร์ส่วนคันไหนไม่ติดสติกเกอร์เนี่ย
อืม
ต้องวิ่งตามเวลา
ใช่เข้าไม่ได้
ต้องวิ่งตามเวลานะ
พี่วีเคยเห็นไหมมันจอดเรียงตับมันเข้าเมืองไม่ได้นะนะ
เออ เนี่ย
ต้องจอดเรียงตับ
ตำรวจเข้มงวดกวดขันหนักจับสารพัด
อืม ครับ
<laughs> รถรถเอ่อล้อล้อหลังไล่ล้อหน้าไม่ทันก็อาจจะถูกจับ
อ่าอ่า
ต้นทุนค่าขนส่งสูงขึ้น
นี่คือส่วยสติกเกอร์ว่าทำไมต้องจ่ายกันครับและไอ้ส่วยสติกเกอร์ที่เราเห็นนี่แหละครับคือปมปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นและแต่ละส่วยเขาจ่ายกันแค่ไหน
เออ คิดตามด่านเมื่อกี้พี่โอแล้วบอกเนี่ยนะ
อ่า
อยู่ที่ระยะทางและขนาดด่าน
อ่า
ระยะทางและขนาดด่านนะ ด่านเล็ก สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน
เอาจำนวนวิ่งเข้าไปที่
เออเท่าไหร่อ่ะ
คุณดูวิ่งจากนครปฐมเนี่ยวิ่งปุงปังปุงปังเนี่ยตุ้งตังตุ้งตังกันกี่ด่านนั่นนะ
กี่ด่านนะ ด่านไม่รู้
ด่านขนาดกลาง ห้าพัน ถึงหมื่น
โอ้โหนี่
ด่านใหญ่เนี่ยแสนหนึ่งครับ
โรงพักภูธรเหรอ
โรงพักภูธรก็ประมาณสักสองหมื่นครับ
เออ
โรงพักขนาดใหญ่ก็ประมาณสักแสนหนึ่งครับแต่ส่วนใหญ่ตำรวจทางหลวง
อ๋อ ครับ
จะเป็นคน รับหน้าสื่อในการดูแลครับ
ครับ
อันนี้ประธานสมาพันธ์
ขนส่ง
ขนส่งแห่งประเทศไทยยอมรับครับ
นู่นไปวังดุษ
ว่าปัญหาส่วยมันมีมานานแล้ว
อ่าฮะ
และความรุนแรงก็เพิ่มขึ้นทุกปี ในอดีตเนี่ยให้ตำรวจรับเงินริมถนน ต่อมาสื่อไปถ่ายรูปพี่วีเนี่ยแอบไปถ่ายรูปปึ้งปังปึ้งปังเนี่ย หมดไป แต่เปลี่ยนวิธีมาผ่านผ่านการติดสติกเกอร์แทนครับ
เออดีกว่านะ
เออ
ที่ผ่านมาสหพันธ์ได้ร้องเรียนหลายช่องทางตั้งแต่นายกผบตรรัฐมนตรีคมนาคมตำรวจทางหลวง แต่ต้องเจอปัญหา
อืม
โดยเฉพาะการถูกข่มขู่
อ่าเห็นไหมล่ะ
แสดงเวลาเขาไปร้องเรียน หน่วยงานเหล่านี้
ก็โดนโดนโดน
รั่วไหลเหรอ
โดนถูกจับไงถูกจับจนกว่าคุณจะมอบตัวแหละ
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
และไอ้ตอนนี้ส่วยรถบรรทุกเนี่ยมันมีปัญหามากๆครับ
แปดปมอะ
มันมีปัญหา แปดปมซ้อนอ้าวตำรวจ
เอ
ตอนนี้ผบ.ให้เจรตำรวจตรวจสอบทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องใครรับส่วยโดน
อบชก.
ในระดับกองบัญชาการ ตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมีระดับรองผู้ผู้บัญชาการเป็นประธาน
ครับ
ในระดับบก.ทางหลวง
อืม
ส่งไอ้หน่วยป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยบก.ปปปเนี่ยก็ไปสอบหาต้นตอของความเป็นจริงอันนี้ทำแล้วนะ
โอ้โห
เนี่ยตอนนี้ตรวจสอบกันอยู่ในระดับนโยบาย
อืม
ตรวจสอบแบบจริงจังไม่ไว้หน้าใคร ขอเพียงขอให้มันจริงนะ
อืม
แต่ปัญหาส่วยเนี่ย
<laughs>
มันมีการตรวจสอบครั้งใหญ่และมันก็ดับกันทุกครั้งแหละ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็สมประโยชน์กันทุกคราวไป
เออ
เพราะ เขาบอกเงินใช้ผีโม่แป้งได้ กรณีของ
<laughs>
ปัญหาของตำรวจที่นครปฐม
ครับ
มันเป็นปัญหาของตำรวจที่เข้าไปแอบอิมกับผู้มีอิทธิพลว่ากันว่า
ครับ
ผู้มีอิทธิพลมีรถบรรทุกวิ่งอยู่เป็นร้อยเป็นสองร้อยคันนะครับ
ครับ
และสองร้อยคันนั้นเขาบอกกันว่าค่าส่วยอะเฉลี่ยพี่วีผมได้ข้อมูลมาสี่ล้านถึงห้าล้าน
ต่ออะไรฮะ
เดือน
ต่อเดือนเหรอต่อหนึ่งคนเหรอ ต่อกี่คน
มีคนรับไปหนึ่งคน แล้วที่เหลือก็ไปกระจาย
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะขยายให้เห็น
เออนั่นนะ
ตอนนี้ปัญหาใหญ่นั่นแหละครับนำมาซึ่งปมปัญหา ที่ทำให้ ตำรวจเสื่อมเสียเกียรติยศและศักดิ์ศรี
ครับ
สถาบันตำรวจกำลังถูกตั้งคำถามผบตรและผู้ที่เกี่ยวพันทั้งหมดกำลังมาลุมมาตุ้มเพื่อล้างศักดิ์ศรีของตำรวจจากปรากฏการณ์ส่วยทางหลวงครับ
แน่นอนเขาบอกเรื่องส่วยน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลและผู้มีอิทธิพลเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับตำรวจ